เจ๊ มันนี่คือเหลืองานสาแท้หูบ่ว่าพวกข่อยสองคนนี่หิวเข่าใส่สิขาดแหละ
โอ้ยรถมันติดเนาะสู ถ้ารถเมล์ก็เป็นชั่วโมงแล้วก็ฟ้าววันนี้ล่ะ เมียกับเมีย
เอาจังสี่บ่เจ๊ เฮาออกรถกันเองบ่สิได้ไปต้องไปถารถเมล์ถารถโดยสารให้มันเมื่อยอะเวลาเฮาไปไสเฮาสิได้แบบ ไปกันเลยบ่ต้องเอิ้นรถแหม
สิเอาเงินใส่ สิเอาเงินใส่มาจ่าย
ก็บ่ต้องออกแพงไงออกแบบรถมือสองราคาแบบย่อมเยาแต่ว่าแบบสภาพดีสภาพงามแบบเนี้ย
เอาเงินใส่มาจ่ายเอาสิเอาเงินมาจากไส
ก็เงินพออันเด้ที่เราใต้อะได้เงินประกันหลายอยู่บ่แม่นบ่
มันก็ยังบ่จักบาท
แต่เฮาสิใช้ชีวิตแบบนี้มันก็เปลืองค่ารถมันบ่ต่างกันเลยเด้เจ๊ แต่ละมื้อน่ะ ข้อยเคยเห็นอยู่นะในเพจอะ รถล้านหนึ่งอะ ราคาย่อมเยาบ่แพงแล้วก็สภาพดีอยู่เลยเจ๊เนี่ย
บ่แม่นรถตำคนตายติวะ
โอ้ย บ่เป็นหยังหรอกเจ๊ตำตายก็ตายไปตัว บ่เห็นผีอยู่แล้วย้านผีติ
ย้านตัว
กันว่ามันบ่มีดอกบ่ดอกแมว
มันมีบ่ที่ว่าเขาเป็นรถบ้านประกาศขายเองนะ
ขอเวลาหาแป๊บหนึ่งนะเจ๊
เออ ช่วยกันหา
ซอยกันหาเด้อ ตัวนี้ก็ดีเด้เจ๊
อุ๊ยโคตรแม่งเลยก็เป็นโผล่แล้วเห็นหนังตรงนี้ไหม
บักต้อง
โอ๊ย
มึงมีหูปะ
กูมี
ได้ยินบอกกูสองคนออกอย่างกัน
เอียง
กูบอกว่าหารถซอยกันมึงสิเอาบ่รถเนี่ย
กูมาเอา
ปากอย่ามันหนังน้ำหนาออกคานี่วันวันเล่นแต่เกม
โอ้ย
เจ๊นี่เด้คันนี้เจ๊มักบ่
คือถูกแท้
ก็รถมือสองแม่เจ๊สิให้มันแพงอีหยังล่ะ
ถูกโพดแหม เอาอันนี้นัดเขามาเบิ่งรถเลย ถ้ามันโอเคเราเอาเลยเอาคันนี้ลองนัดเบิ่งดูล่ะ
ได้เลยเจ๊เดี๋ยวข่อยทักหาเขาก่อน เฮ้ยมื้อนี้ได้เลยเจ๊ เอาเลยบ่
เพิ่นคือส่งฟ้าวแท้วะ
เขาก็อยากขายเขาอาจจะหลอดเงินหรือเปล่า สิเอาบ่เอาเนี่ย ทักไปหาเขาแล้วเดี๋ยวนี้
ก็เอาไง
นัดเลยเด้อ
เออ
ต้อง ลืมเลย บักต้อง
อีหยัง
เขาสิไปเบิ่งรถกันแหละเนี่ยมึงสิไปบ่
กูบ่ไป
มึงนี่นะ เขาเฮ็ดธุระอีหยังก็บ่เคยสนใจเขาเลย เล่นตายแต่เกม ไปนำกัน ไปนำกัน ไปเบิ่งรถนำกัน
รู้เร็วรู้เร็วรู้เร็ว
มา
มาเร็วๆ มา มา มา
รถมันสภาพก็โอเคมากเลยนะพี่คือแต่แบบ
ครับผม
ราคา150,000มันก็เกินงบไปหน่อยอะค่ะ พอจะลดลงให้หน่อยได้ไหมคะ
ลองเสนอมาก็ได้ครับว่าอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่
ขอลดเป็นสัก130,000ได้ไหมคะพี่
130,000
นะคะ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
โอ้ยจริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับ
พร้อมโอนเลยค่ะ วันนี้เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปทำสัญญาครับ
เป็นจั่งใดสู รถใหม่
รถใหม่เลิศอีหลีเจ บอกแล้วว่าเสื้อข่อยบ่มีผิดหวัง แถมได้ลดราคาอีกคุ้มอีหลี
ราคาดีเนาะเฮ้ย ลดให้อีก เออ คือลดหลายแท้วะ
เห็นเขาบอกว่าเขาหลอนเงินนะเจฝ่าวใส่เงิน
เออ เลิศรถสภาพดีอยู่เลยเนี่ย
คุ้มเหลือล้น บักต้องมึงหลอนติ
กูเจอหมี หมีหมี
ผีพ่อผีแม่มึงติ เห็นมีเลย ประสาทหลอน ลืมอย่างก็บ่ลืม ลืมของที่ผู้ชายซื้อให้ได้จังได๋ สมองสมือนี่บ่ไหวล่ะ ตาฝาด ตาฝาดแท้ๆบ่มี เจ๊ขยับไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่
อะไร
ขับรถดีๆหน่อยดิ
อยู่เงียบไปไป
ถ้าจะขับแบบเนี้ยก็ไม่ต้องมารับหนู จะตายก็ตายไปคนเดียวเลย ขับดีๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
แหมเอ้ย
เฮ้ย
มึงบ่นอะไรนักหนาวะ บ่นแม่งตลอดทางเลยเนี่ย มึงอย่าลืมนะว่ามึงอะมันก็แค่ลูกเมียน้อย มึงมันก็แค่ภาระที่พ่อกูไข่ทิ้งไว้เท่านั้นแหละ ตบกูเหรอ มึงตบกูเหรอฮะตบกูอ่ะตายซะแม่งตาย
ตอนนี้ฮู้แล้วเด้อว่ามีวิญญาณอยู่แท้ๆแต่ว่าต่างคนต่างอยู่ได้บ่สิเฮ็ดบุญทำทานไปให้ ถ้าอยู่นำกันแล้ว ขอโชคขอลาภแหน่เด้อจ้า อย่ามายุ่งกันเด้อมันย้าน แอบกินบ่
บ่ แต่งหน้าอยู่บ่เห็นติ
มึงแต่งหน้าสิไปใส่เนี่ยจี
สิไปหาผู้ชายแหม
อืม มันหนีมันเท่าไหร่วะ
ก็วันที่1ไง
มือเลอะ ต้อง บักโต้ง บักโต้ง คือตัวลอตเตอรี่ลูก หาลอตเตอรี่ตัวให้ดู
เอาปกพานี่ โอ้ยอยากแต่น้ำกุ้ยอีหลีเลย
ตรวจมึงดู เดี๋ยวเขาแต่งต่อก็ได้ดอกแม่
โอ้ยจักอีหยังซื้อมาหยังหลายแถมมันบ่ถูกดอกเจ้
ตรวจได้ถืองวดนะ
ใบแรกก็บ่ถูกละค่ะ
อีหลีบ่
อันนี้ก็บ่ถูก
อ้าว
<laughs> ถือกินค่ะ
ตรวจดีวะเนี่ย
กันดีแหละนี่เบิ่งติล่ะแอปเนี่ย เจ๊ เจ๊รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมานี่
ไป
นี่ เบิ่งครบทุกตัวเลย
ไหนเบิ่งดู
มึงตรวจดีแล้วติเนี่ย
เจ้าก็เบิ่งติล่ะ
ถืกงวดบ่เนี่ย
ถืก งวดนี้นี่ล่ะ
หืม
รวยแล้ว รวยแล้ว รวยแล้ว